ดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้มาพบกันกับ
สินเอาจับชาแนล
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เครื่องซักผ้าค่ะ
อ๋อ มาซักผ้านะคะ
มีคุณพ่อ
อ่า ฮะ อ่าคุณพ่อกำลังไปหยอดเหรียญ ปั่นตู้อบนะคะ อ่ะพี่ออมก็ช่วยพ่อด้วย
ฝั่งนี้
อ่าเสร็จแล้วเรากลับบ้านก่อนนะคะ
เป็น แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะมาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนค่ะ
ไป ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ
ว่าจะไม่ลุกเลย
บ้านรกไหมคะ
ไม่ลุกเลยค่ะ ไม่ลุกนิดนึงนะคะ
บ้านรกนิดนึงเหรอคะ
แค่
ออมสินอยู่กับใครมั่งคะ
พ่อคุณแม่
แล้วใครอีกคะ
ตาไม่อยู่
ตาไปไหนคะ
ไป เป็นหนึ่งรู้นะคะ
วายพูดไม่รู้เรื่อง ตาไปหาข้าวกินค่ะ พี่ออมไปเปิดพัดลมค่ะ
ภาษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ร้อนมากค่ะ บ้านพี่ออมร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย
หัวพี่เอาปวด
พี่ออมดื้อไหมคะ
ดื้อ ไม่ดื้อ
ออมทรัพย์ไปไหนคะ
ไปบ้านทวด
ทำไมออมสินไม่ไปด้วยคะ
น้ำสินครูผู้ใหญ่
กลัวใครนะคะ
ครูผู้ใหญ่
กลัวปู่ใหญ่เหรอคะ
ใช่
พี่ออมใส่ชุดสวยไหมทุกคน พี่ออมหมุนให้ทุกคนดูซิ ว้าว ใครซื้อให้คะชุดนี้
แม่
แม่ที่ไหน
ไม่คิดค่ะ
ย่าซื้อให้นะคะ
ใช่
อันนี้พี่ออมสินขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งเพื่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก็ยกมือด้วยสิคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย